ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสุดฟินจริงๆที่ Ganiba Onsen นะคะ ก็ราคาต่อคืนนะคะ พร้อมอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าค่ะ คนละ สองพันห้าร้อย บาท
เป็น Onsen ที่อยู่ลึกลึกที่สุด
ถือว่าไม่แพงเลย ใช่ ของ Nyuto Onsen นะคะ
อ่า
แล้วก็ที่นี่เนี่ย คือมีหลายบ่อให้ Onsen มาก มีทั้งบ่อรวมของผู้ชายกับของผู้หญิงนะคะ ที่เขาสามารถ mix รวมกันได้
ซึ่งเรากำลังเดินไป
ใช่ เดี๋ยวไปดู แล้วก็มีเฉพาะบ่อผู้ชาย
นี่ อ่า
แล้วก็เฉพาะบ่อผู้หญิง อ่า นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูรองเท้าก่อน ก็คือจะต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าแบบนี้นะคะ
เพราะว่าทางเดินที่เราไปนี่ครับ มันเป็นทางเดินแบบนี้หมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เราสองคนยังไม่ได้เปลี่ยนชุด แต่ว่าจะเห็นว่ามีแขกนี่ที่เขาที่เขาจะมา Onsen เป็นผู้หญิงสองคนใช่
มาแล้วเหรอคะ
แบบนี้นะอ่า
ค่ะ เขาเปลี่ยนเป็นชุดยู
ยูกะตะ
ยูกะตะใช่
เตรียมตัวละนู่นนู่นนู่นแต่เราเข้าไปไม่ได้นะตอนนี้เพราะเรายังไม่ได้ไป Onsen มันเป็น Onsen กลางธรรมชาตินู่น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 
ความสูงของกำแพงเกือบเท่าศีรษะเลยค่ะ กำแพงสูงหรือว่าเราเตี้ย หิมะฟูๆทั้งนั้นเลย
อันนี้ไม่ต้องเดินออกไปข้างนอก
ใช่ค่ะ เป็น Onsen
อ่า
ในร่ม แต่ที่นี่เขาจะมี
ใช่
Onsen หลายบ่อนะคะ แล้วเขาก็จะมีการสลับช่วงเวลาให้ผู้หญิงเข้าบ้าง ผู้ชายเข้าบ้างนะคะเพื่อที่จะได้ดูบรรยากาศในหลายๆบ่อ
อ่า แต่ Onsen ที่เป็นแบบแบบผสมกันเอ้ยแยกกันอย่างผู้ชายกับผู้หญิงเลย ก็มีอย่างอันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
พอมาสุดทางปั๊บ นี่เขาจะแยกเลยว่า
อ่า
อันนี้ของผู้หญิงซึ่งเราเข้าไปไม่ได้แน่นอน
และของผู้ชาย
ของผู้ชายก็จะเป็น
เราก็เข้าไปไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อันนี้ ใช่ ประมาณนี้ ประมาณนี้
อ่า อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ หนาวทีเดียวเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเต็มไปด้วยหิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปแช่ Onsen ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหกโมงเย็นอาหารค่ำจะมาแล้วตอนนี้หิวแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ganiba Onsen ค่ะ ก็เป็นหนึ่งใน Nyuto Onsen นะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆ เพราะ Onsen ที่นี่เนี่ยจะเป็น Onsen น้ำนมค่ะ อันนี้คือห้องพักของเรานะคะ เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ บรรยากาศดีค่ะ โดยรอบนี้ก็เต็มไปด้วยหิมะเช่นเคยนะคะ เพราะว่ามาในช่วงหน้าหนาว ไปเดินข้างนอกอากาศหนาวๆ ทาง Ganiba Onsen เขาก็จะมีน้ำชา ไว้ให้เราทานด้วย พร้อมกับขนม ซึ่งหน้าตาน่าทานมาก
ซึ่งเขาเรียกว่า
มันจู
น่าจะเป็น
มันจู
มันจู หรือถ้าเราเรียกก็อาจจะเป็นโมจิ
มันจู
จัดไป
นี่
แกะกินเลย
อร่อยดีค่ะ ก็จะเป็นไส้ถั่วแดง
ได้ถือเองค่ะ
หวานดีค่ะ
มัน
อืม